จำไว้นะ อย่าลืมขอบคุณตัวเอง ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีเรา อย่าดูถูกมันว่ามันไม่ดี มันกระจอก มันไม่เอาไหน เพราะมันคือการทำร้ายตัวเอง อย่าไปเปรียบเทียบมันว่าไม่เก่งเหมือนใคร ใครเก่งกว่ากันแล้วไง สุดท้ายปลายทางของคนเก่ง คนกระจอก รวยจน หล่อสวย ก็ลงโรงกันทุกคน จะไปอิจฉาคนอื่นทำไม ให้ตัวเราเองทุกข์ ขอบคุณมันนะ ที่พาเรามาถึงวันนี้ ขอบคุณมันสิ ที่พาเรามีวันดีๆที่สดใส ขอบคุณมากมายที่เกิดมาแบบตัวเองไม่ซ้ำใคร ขอบคุณจากหัวใจที่ยังตื่นรู้ก่อนทำร้ายตัวเอง รู้แล้วจงรักมันให้มากๆ เอามันไปอยู่ในที่ดีๆ เจออะไรดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราอีกมากมาย สื่อสารกับผู้ชายอย่าลืมศักดิ์ศรีของเขา สื่อสารกับผู้หญิงอย่าลืมดูอารมณ์ของเธอ สื่อสารกับผู้บังคับบัญชาอย่าลืมตำแหน่งของเขา สื่อสารกับผู้สูงอายุอย่าลืมเกียรติยศของท่าน สื่อสารกับวัยรุ่นอย่าลืมความตรงไปตรงมาของเขา สื่อสารกับเด็กๆอย่าลืมความไร้เดียงสาของเขา เพราะหากไม่รู้จักปรับท่าที ถือว่าตนเด่นจะเจอแต่กำแพง แข็งกร้าว มีข้อดีของความแข็งกร้าว อ่อนโยน มีข้อดีของความอ่อนโยน การดำเนินชีวิตของคนเรา บางทีก็ต้องประนีประนอม โอนอ่อน ไม่ใช่อ่อนแอ ประนีประนอมไม่ใช่หน่อมแนม ดูอย่างริ้งกับฟันสิ ใครไปก่อนกัน ความจริงก็คือความจริง คนบางคนตัดสินว่าเราเป็นยังไง จากแค่สิ่งที่เขาเห็น เพียงน้อยนิด คนบางคนพูดจาให้ร้ายเรา จากสิ่งแค่ที่เขาได้ยินมา คนบางคนคิดว่าเราต้องเป็นคนแบบนี้ จากสิ่งที่เขารู้มาเพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ความจริงก็คือความจริง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ไม่ว่าใครจะพูดถึงคุณแบบไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด ก็ไม่ต้องเก็บคำพูดพวกนี้มาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย ชีวิตคนเรานี้สั้นนิดเดียว เราเองก็มีข้อเสีย คนอื่นก็มีเช่นกัน เมื่อข้อเสียมันทำให้เราขัดใจ ก็อย่าไปมอง ให้มองแต่ด้านดีๆพอ มองชีวิตในมุมที่สวยงามกันดีกว่า มุมไหนที่เราไม่ชอบก็อย่าไปมอง ผ่านๆไปมั่ง ชีวิตจะได้สุข ใช้ชีวิตให้มีความสุข ทำประโยชน์ให้คนอื่นเท่าที่ทำได้ ทำให้คนที่เรารักมีความสุข เท่านี้ก็คุ้มค่าที่เกิดบนโลกใบนี้แล้ว ขอขอบคุณบทความอันโน เผยแพร่ Codeoflife จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ